คุณกำลังรับชมรับฟังคืนเผาผี Ghost Night สนับสนุนเรื่องหลอนๆโดย เฟิร์มครับบำรุงเส้นผมหนวดเครา add ไลน์เฟิร์มนะครับ สายต่อไปที่มารออยู่ชื่อว่าพี่อุ้มนะฮะพี่อุ้มตอนนี้อายุ 38 ปีบอกว่าเป็นประสบการณ์ที่เกิดขึ้นกับตัวเอง เรื่องราวทั้งหมดนั้นเกิดขึ้นที่ บ้านลุงที่กรุงเทพครับเมื่อสักประมาณ 28 ปีที่ผ่านมาตั้งชื่อเรื่องว่าปอบด้านนอกเจ้าน้องเอ็มยกมือให้สัญญาณว่าพี่อุ้มอยู่ในสายเป็นที่เรียบร้อยสวัสดีครับพี่อุ้ม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่อุ้มได้ยินเสียงนัดชัดเจนไหมครับ
ชัดค่ะ
ชัดเจนนะพี่อุ้มตอนนี้อยู่ไหนครับ
ค่ะ อยู่บ้าน แถวกรุงเทพกรีฑา
อยู่บ้านแถวกรุงเทพกรีฑานะแล้ววันนี้พี่อุ้มมีเรื่องผีมาฝากผมแล้วก็แฟนรายการ Ghost Time หนึ่งเรื่อง นะเป็นเรื่องที่พี่อุ้มไปเจอมาด้วยแต่ว่าโอ้โห
ค่ะ
เจอมาสักประมาณ28 ปีแล้วถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ตอนนั้นพี่อุ้มน่าจะอายุ10ต้นๆเอง
ใช่ค่ะ
แล้วก็น่าจะคิดว่าเรื่องนี้น่าจะอยู่ในความทรงจำของพี่อุ้มมาจนถึงทุกวันนี้เลย
ค่ะ
พี่อุ้มผมอยากฟังเรื่องนี้มากตั้งชื่อเรื่องว่าปอบครับพี่เป็นยังไงโอ้เสียงอะไรอะพี่
<laughs> เสียงแมวที่บ้าน
เสียงแมวที่บ้านนะโอเคตกใจหมดเลยอ่ะเรื่องปอบเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับพี่อุ้มเล่าให้นัดฟังหน่อยเล่าให้แฟนรายการ Ghost Time ฟังหน่อยครับ
ได้ค่ะ ก็ย้อนไปตอนประมาณ10 กว่าขวบตอนนั้นนะ
ครับ
พอดีลุงเนี่ยตอนที่เขามีชีวิตอยู่อ่ะเขาจะเป็น คล้ายๆ หมอธรรมอะค่ะ
ครับ
ค่ะแต่ทีนี้เขาจะมีการ เข้าทรงหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วทีนี้ก็จะมี คนเนี่ยที่แบบว่าโดนผีเข้าหรือว่าเป็นอะไรมาก็จะมาให้เขารักษาอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืมครับ
อันนี้มันจะมีอยู่เคสหนึ่ง ที่เราเห็นแล้วก็จำได้ติดตา คือผู้หญิงคนเนี้ย
อือฮึ
เขามีอาการ ที่ เหมือนคล้ายๆที่เขาบอกว่าผีเข้าอะค่ะ
ครับ
เป็นมา2 วัน
อืม
ทางญาติเขาก็เลย มีคนแนะนำ
ฮะ
ให้พามา หาลุง
ครับ
วันแรกที่เขามาถึงเนี่ย คือคนที่อาการผีเข้าเนี่ยไม่ทราบว่ามันจะเป็นแบบนี้ทุกคนหรือเปล่านะคะ
ลักษณะที่วันนั้นที่พี่อุ้มเห็นเป็นยังไงพี่
เขาจะ ตาเขาไม่มีสีดำเลยค่ะ
ตาเหลือกเป็นสีขาวหมดเลย
ใช่ค่ะ
อืม
แล้วเขาก็จะแบบว่า หน้าเขาก็จะดุตลอดเวลา
อ๋อ
มาถึงเนี่ยตอนแรกเขาก็ ไม่ยอมเข้า
ครับ
บ้าน
อืม
ลุงเขาก็ บอกว่า คือพูดหยาบๆใส่เขาอะค่ะ
ครับ
กูให้มึงเข้าเขาว่าอย่างนี้
อะไรนะ
เขาบอกว่ากูให้มึงเข้าบ้านกู
อา
ค่ะ เขาก็เข้ามานั่งญาติเขาอะค่ะ
ครับ
พาเข้ามานั่ง เสร็จแล้ว ลุงเขาก็เลยบอกว่า หันไปพูดกับป้าหนูอะค่ะว่า
อ้อ
มันหิว ลุงเขาว่าอย่างนี้
ครับ
ให้หาอะไรให้มันกินก่อน
อืม
แล้วเดี๋ยวค่อยลงมาจัดการแกว่า
ครับ ครับ
แกก็ไปรักษาคนอื่น
อืม
คือเขามีแขกมารอหลายคนนะคะ
ครับ
อันนี้เขาบอกว่า กูหิวกูอยากกินไก่
อ้อ อ้อ
ทางที่บ้านป้าน่ะเขาก็เลยไปหาไก่
ครับ
ก็คือไปต้มไก่มาตัวหนึ่งอะค่ะ
อืม
แต่จะต้มแบบไม่สุก
ครับ
ค่ะ ตัวหนึ่งแล้วก็เขาก็บอกว่า เขาจะกินอะไรมั่งอย่างเงี้ยเขาก็จะบอกไป
อา วันนั้นเขาบอกว่าเขาอยากกินอะไรบ้างครับพี่
ก็มีไก่เนี่ยค่ะไก่ตัวหนึ่ง
อ อา
แล้วก็ ของหวาน
อา
เหมือนของที่เรา เตรียมไหว้ค่ะแล้วก็เหล้าขาวขวดหนึ่ง
ครับ
ค่ะ เขาก็หามา คือเป็นผู้หญิงตัวเล็กมากอะค่ะน้ำหนักน่าจะไม่เกิน45
อ้อ
แต่กินแบบ ไก่เนี่ยแบบเขาฉีกกินแบบ เขาหิวมากๆอะค่ะ
เหมือนคนไม่ได้กินอะไรมาหลายวันถูกไหมครับกินแบบมูมามเลยอืม
ใช่ ใช่แล้ว ใช่ค่ะแล้วเหมือนในหนังที่เราเห็นกันเลยอะค่ะ
ครับ
คือกินลักษณะนั้นเลยแล้วก็เขาก็จะหันมอง คนนู้นคนนี้ตลอดแต่เขาน่ากลัวมากอะค่ะ
อ้อๆนึกภาพออกเลยพี่ อืม
คือตาเขาเนี่ยเป็นสีขาวไปหมดเลย
ครับ
เราก็แอบมองคือเราจะยืนอยู่ฝั่งบ้านลุงเนี่ยแต่เขาจะเป็นสองหลัง
อา
คือหลังที่เขารับแขกกับหลังที่เขาไม่ได้รับแขกอะค่ะ
ครับ
เราก็จะยืนมองจากหลังโน้น
อืม
เขาก็ ยกเหล้าเนี่ยกินทั้งขวดเลยนะคะ
อ้อ
ไม่ถึง10 นาที
ครับ
ของตรงนั้นคือหมดทุกอย่าง
โอ้โฮอืม
ใช่ค่ะแล้วทีนี้ เขาก็นั่งหัวเราะ
ครับ
ว่ามึงจะเก่งแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ย
อ้อ
กูไปมาหลายที่แล้ว เขาบอกไม่มีใคร มาไล่กู
อืมๆ
เขาก็พูดอย่างนี้สัก ประมาณชั่วโมงหนึ่งอะค่ะ
ครับ
ลุงเขาก็ คือเขาก็รักษาคนบนบ้านเสร็จแล้วเขาก็เดินลงมาข้างล่าง
อ้อ ครับ พี่อุ้มไปไหนแล้วครับ น้องเอมสายพี่อุ้มหลุดป่ะ เดี๋ยวโอเคเดี๋ยวลองต่อใหม่นะลองต่อใหม่นะถ้าสัญญาณมาแล้วส่งมาบอกพี่หน่อยมีน้อง จารุวรรณเหรอครับบอกว่าอะไรคือหมอธรรมคือถ้าให้มองภาพง่ายๆคือน่าจะเป็นหมอเหมือนกับหมอที่ช่วยขับไล่วิญญาณนะครับคนที่โดน ลมเพลมพัดมาหรือว่าคนที่โดนของเข้าตัวอย่างเช่นผีเข้านะฮะโดนยาสั่งมาอะไรเงี้ยหมอทำตามท้องถิ่นเขาจะมีครับนะฮะแล้วก็ใครที่เป็นอย่างเงี้ยก็จะมาหาหมอธรรมหมอธรรมก็จะขับไล่วิญญาณชั่วร้ายออกไปนะฮะตอนนี้พี่อุ้มอยู่ในสายแล้วพี่อุ้มโทษที
<laughs> สายหลุด
สายหลุดสายหลุดเมื่อกี้ยังไงต่อพี่
ค่ะคือลุงอ่ะเขาก็จะมีหางกระเบนนะคะ
ครับ
เขาบอกว่าพวกเนี้ยมันกลัวหางกระเบน
อืม
คือหางของปลากระเบนจริงๆเลยนะคะ
ครับ ครับ
ที่เขาเอามาทำเหมือนเป็นหวายอะค่ะ
อือหือ
เขาลงมาถึงเขาก็เอามาชี้ที่หน้า
อ่า อ่า
มึงเก่งเหรอเขาก็เลยว่าแบบนี้
เออ ครับ
มันก็พอผู้หญิงคนนั้นอ่ะพอเขาเห็นหางกระเบนอ่ะ เขาก็ถอยหลังอะค่ะ
อ่า
คือถอยหนีลุง
ครับ
บอกมึงลุงเขาก็เลยพูดอีกว่า มึงเก่งนักใช่ไหม
อ่า
แล้วเขาก็เลยบอกว่าใครที่ยืนขวางหน้าบ้านอ่ะให้หลีกให้หมดเขาว่าอย่างนี้
อ่า ครับ
อย่าให้มีใครยืนขวางหน้าบ้าน
ครับ
แล้วเขาก็เอาหางกระเบนนะคะฟาดไปที่ผู้หญิง
อุ้ยอืม
คือฟาดเนี่ยถ้าเป็นลักษณะฟาดคนเนี่ยมันจะต้องฝังลงไปในเนื้อเลยอะค่ะ
เพราะโอ้ยมันแรงมากนะแล้วหางกระเบนมันคมมากด้วยอ่ะอืม
ใช่ค่ะ มันเป็นหนามๆตอๆอ่ะ
ครับ
เพราะตอนเด็กๆเคยไปจับเล่นกัน
ครับ
แต่เขาไม่เป็นอะไรเลยค่ะ
เหรอ
ใช่แต่เขากรีดร้องนะคะ
อ๋อ
กรีดร้องแล้วก็ลงไปดิ้นดิ้นเงี้ยแต่ว่า ผิวเขาไม่เป็นอะไรเลย
ครับ
ค่ะลุงก็ฟาดอีกทีหนึ่ง
อ๋อ
แล้วบอกว่า มึงจะไปไหมเขาก็ถามแบบนี้
ครับ ครับ
บอกว่ากูชอบมันเขาว่าอย่างนี้
อ๋อเหรออืม
เขาบอกว่า กูอยากอยู่กับมัน
ครับ
กูอิ่ม
อ๋อ
ถ้ากูอิ่มแล้วกูจะไปเขาก็เลยว่าอย่างนี้
ครับ
ลุงก็บอกไม่ได้ คือเขาจะมาอยู่กินผู้หญิงอะค่ะ
อืม
เขาก็เป็นผู้หญิงเหมือนกันแต่เขามาทั้งครอบครัวค่ะ
ครับ ฮะหมายความว่า
เขามาอยู่ในร่างผู้หญิงคนเนี้ยทั้งครอบครัว
จริงเหรอ
ค่ะ
แล้วเขาบอกครับว่าเขามาทั้งครอบครัวเลย
ใช่เขาบอกว่า เขาชอบเขามาอยู่เนี่ยเขามากันทั้งครอบครัว
อุ้ยขนลุกเออมีใครมาบ้างพี่
ใช่ค่ะ ก็มีตัวเขาลูก2 คนแล้วก็สามีเขา
โอ้โฮ อ้อๆแล้ว
ใช่ เขาแล้วลุงก็บอกไม่ได้ ต้องอยู่ที่ของมึง
อ้อ
เขาบอกว่าไม่กูจะอยู่กับมัน
ครับ
ลุงก็เลยเดินขึ้นบ้าน ไปหยิบเทียนนะคะ
อ้อ
หยิบเทียนที่เขาจะพันสายสิญจน์ไว้
ครับ
แล้วเขาก็ เสร็จแล้วเขาก็ลงมายืนข้างหน้าผู้หญิงคนนั้นค่ะแล้วเขาก็เหมือนท่องอะไรสักอย่าง
อืม ครับ
แล้วก็จุดเทียน พอจุดเทียนเชื่อไหมคะคุณนัท
ครับ
เทียนไขหลอดเล็กๆอะค่ะ
อ้อ
แต่ไฟพุ่งขึ้นดันหลังคาบ้านเลย
โอ้โฮอืม
แล้วพอไฟมันพุ่งขึ้นอ่ะ มันเหมือนเขาดูดเอาครอบครัวเนี้ยออกมาจากร่างผู้หญิงอะค่ะ
ครับ
เพราะว่าเราได้ยินเสียงเขาร้องสลับเสียงเด็กเสียงผู้ชายอย่างเงี้ย
เหรอ โอ้โฮ เออๆ
แล้วบอกกูไม่ไปเขาก็เหมือนกับเขายื้อกันแล้วเสียงเขาจะสลับพูดกันตลอดเวลา
ครับ เหมือนเป็นเสียงผู้ชายเสียงเด็กเสียงผู้หญิงอย่างเงี้ยเหรอครับโอ้โฮ
เสียง ใช่ค่ะใช่
เออ
แล้วลุงเขาบอกว่ากูไม่อยากทำเขาก็ว่าอย่างนี้
เออ เออ
ถ้าไปดีๆจะไม่เจ็บ
ครับ
เขาก็บอกว่าเขาไม่มีที่ไป คือผู้หญิงคนเนี้ยเหมือนกับว่า ไปทำบุญตามทางสามแพร่งอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ทอดปลาทูแล้วก็เอาเข้าไปวาง เหมือนไปเลี้ยงผีอย่างเงี้ยค่ะ
เลี้ยงผีเหรอเออ
ใช่เขาจะมีความเชื่อที่ว่าทุกวันโกน
ๆครับ
เขาจะทำแบบเนี้ยตอน1 ทุ่ม
อ้อ
และมันต้องทำทุกวันโกน
ครับ
แต่เขาทำแค่ชั่วระยะหนึ่ง และเขาก็ไม่ทำ
อ้อ
พอแบบเหมือนกับว่าเขาก็พูดว่า กูให้มันหลายอย่างแล้วแต่พอถึงสิ่งที่มันได้ทุกอย่างมันไม่เลี้ยงอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อ๋อผู้หญิงคนนี้ที่โดนผีเข้าเขาเหมือนกับไปบนบานศาลกล่าวกับผี
ค่ะ กับผ
เอีอแล้วพอได้แล้วแล้วก็ไม่ไปเลี้ยงตามที่บอก
ใช่ค่ะ
ไอ้คำว่าผีเนี่ยมันก็ย้อนแย้งกลับมาหาตัวเขาอุ๊ยขนลุกเลย
ค่ะ ค่ะ
เออ
อันนี้เขาก็เลยบอกว่าพอเขามาอยู่เนี่ยเขาอยากกินอะไรเขาก็ได้กินแบบเนี้ยค่ะ
ครับ
คือเขามาอยู่2 วันเต็มๆเนี่ย
อืม
คือเขากินไก่ทั้งวัน
ครับ
ทุก3 ชั่วโมงเขาจะกินไก่ตัวหนึ่งทุก3 ชั่วโมงเนี้ย
โอ้โฮเออ
เพราะเขาอยู่กันหลายหลายตัวค่ะ
ๆครับหลายตนเนาะ
ใช่หลายตนเขาอยู่แล้วทีนี้
อืมๆ
เขาก็ยังไม่ไปนะคะ
ครับ
มันก็แบบเราจะเห็นที่ผิวผู้หญิงคนเนี้ยมันจะเป็นเหมือน รอยเหมือนรอยไหม้ๆอะค่ะ
อ้อ
เพราะว่าเหมือนกับเขาโดนไฟที่ลุงจุดอะ
ครับ
แต่เขาไม่ได้เอาไปจี้ที่ตัวนะคะ
อืม
ใช่แต่เขาจุดหน้าบ้านแต่ว่ามันลุกเยอะมาก
อา
ลุงก็เลยบอกว่าเอาให้ป้าไปหยิบข้าวสารกับเกลือ
ครับ
มาทำพิธีอะไรสักอย่างเนี่ยแล้วเขาก็เอา
อืม
เกลือ สาดไปที่ผู้หญิงคนนั้น
ครับ
แล้ว มันเป็นควันนะคะ
อ้อ
ใช่เป็นควันขึ้นมา ดำๆขึ้นมาเลยอ่ะ
โอ้คืออันนี้พี่อุ้มเห็นกับตาตัวเองเลยถูกไหม
ใช่ค่ะ
อืมๆๆ
คือทุกคนที่อยู่ตรงนั้นคือเห็นกันหมด
ครับ
ค่ะแต่มันไม่ได้ว่าขึ้นมาเป็นควันใหญ่ๆนะคะ
อืม
มันเหมือนกับเวลาเราจุดไฟแล้วเราดับไฟเงี้ยมันจะมีควันอ่อนๆลอยขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืม
นั่นแหละแล้ว แล้วเหมือนกับเขากรีดร้องตลอดเวลา
ครับ
แล้วเสียงก็จะสลับกันไปอย่างเงี้ย
อืม
จนเขาสลบไป
ครับ
แล้วลุงก็เลยเอา เหมือนกับเอาน้ำมนต์อะมาเขียนอะไรที่หน้าผากเขาอะค่ะ
อ้อ
แล้วลุงก็เลยบอกว่าให้เขานอนชั่วโมงหนึ่ง
ครับ
ตื่นมาจะเป็นปกติ
อืม
ก็เขาก็นอนนะคะพอชั่วโมงหนึ่งเขาตื่นขึ้นมา ตาเขาเป็นปกติค่ะ
ครับ
ก็คือมีสีดำก็คือกลับมามีสีเลือดที่หน้าปกติทุกอย่าง
อ๋อ
แล้วไอ้รอยไม่ไหม้ที่ผิวก็ไม่มีนะคะ
ครับ
ใช่แล้วก็ลุงบอกว่าให้ไปแก้
อา
ให้ไปตรงนั้นอะตรงที่เขาเคยไปไหว้ผีอะค่ะ
ทางสามแพร่งอืม
ใช่ค่ะ ไปแก้ไปขอขมาตรงนั้น
ครับ
คือให้ทำเหมือนที่เขาเคยทำอะทอดปลาทูทำกระทงแล้วก็ไปขอขมา
อา อา อา
แล้วก็บอกว่าจะทำบุญถวายผ้าไตรอะไรอย่างเงี้ยให้เขา
ครับครับ
ค่ะ ก็คือเขาอยู่ตรงนั้นเลยค่ะ
อ้อ
เขาอยู่มานานแล้ว
โอ้โฮ
ใช่
อืม นี่คือเรื่องราวทั้งหมดไหมพี่อุ้ม
ใช่ค่ะ
พี่อุ้มถามนิดหนึ่งสิแล้ววันนั้นทางคุณลุงเนี่ยได้ถามผู้หญิงคนนั้นไหมที่บอกว่าโดนผีเข้าว่าเฮ้ยแล้วไปขออะไรผีอะ
ค่ะ อ๋อเหมือนกับว่า ครอบครัวเขาเหมือนกับ แฟนเขามีปัญหาครอบครัวค่ะ
อ้อ
แฟนเขาไปติดผู้หญิง
ครับ
เขาก็เลยมีคนบอกเขามาว่า ถ้าเขาทำแบบเนี้ยคือทอดปลาทูสวยๆ2ตัว
อืม ครับ
ข้าวสวยถ้วยหนึ่งแล้วก็น้ำแก้วหนึ่ง
อันนี้คือใครบอกนะ
เขาบอกว่า มีคนบอกเขามาอีกทีหนึ่ง
อ้อ
ค่ะเอาไปวางที่ทางสามแพร่งทุกวันโกน
ครับ
แล้วก็ขอ
โอ้โฮ
แล้วเขาก็สามีเขาก็กลับมา
ครับ
ครั้งแรกคือเขาขอได้
อา
ครั้งที่สองเขาไปขอเรื่องโชคลาภ
ครับ
แล้วคืนนั้นอ่ะเขากลับมาแล้วเขาฝัน
ว่า
ว่ามีมือดำๆอะค่ะ
อา
เอาเลขมาให้เขา
เหรอครับ
ค่ะ
แล้วเป็นไง
แล้วเขาถูก
ครับ
เป็นหลายแสน
โอ้โฮ
เขาก็เลยกลับไปแก้ ก็ไปทำแบบเนี้ย
อา
จนมาหลังๆเนี่ยเขาไม่ได้ขออะไร
ครับ
แต่เขาก็เลยไม่ทำก็เลยลืมตรงนั้นไปอะค่ะ
อืม โอ้โฮ คือเรื่องของเรื่องคือผู้หญิงคนนี้เนี่ยด้วยความที่คงจะไปหาที่พึ่งไหนไม่ได้แล้วมั้งแล้วก็ไปฟังมาจากใครก็ไม่รู้ว่าให้เอาปลาทูนะฮะเอาข้าวสวยเอาน้ำเปล่าเนี่ยไปวางตรงทางสามแพร่งเพื่อที่จะไหว้นะฮะไปไหว้เหมือนกับทุกวันโกนนะแล้วก็ลองทำดูแล้วก็ครั้งแรกสำเร็จด้วยนะฮะแฟนตัวเองกลับมาครั้งที่สองขอเรื่องโชคลาภก็ได้ด้วยแต่ไอ้ตรงที่ไปไหว้นะทางสามแพร่งที่เรารู้กันเนี่ยมันจะเป็นที่ของวิญญาณไปสิงสถิตอยู่ตรงนั้นผีตายโหงผีไม่มีญาติอะไรประมาณนี้นะไปอยู่ตรงนั้น
ค่ะ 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 ใช่ ค่ะ
แล้วพอขอเนี่ยคือเขาไม่ได้ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับเขาขอผี ผีในที่นี้ก็คือผีแบบไม่รู้ว่าเป็นผีอะไรนะฮะแล้วก็อย่างที่พี่อุ้มบอกน่าจะเป็นผีปอบด้วยซึ่งคุณลุงเนี่ยเป็นหมอธรรมแล้วก็ไล่ก็สอบถามว่าเป็นใครอะไรยังไงเขาบอกว่าเขามากันทั้งครอบครัวเลยก็มีเหมือนกับมีผู้ชายนะฮะน่าจะเป็นสามีผู้หญิงที่เข้าอยู่
ใช่ ใช่ ค่ะ แล้วก็ลูกสองคน
แล้วก็ลูกอีก 2คนด้วยนั่นแสดงว่าครอบครัวนี้เป็นปอบหมดเลยอะครับ
ค่ะ น่าจะใช่อะค่ะ
โอ้ โอ้ เป็นเรื่องที่โอเค ฟังแล้วน่ากลัวเหมือนกันนะคือเรื่องนี้ผมเคยได้ยินจากที่พี่เอ๋เชิญยิ้มอะครับเขาเคยเล่านะครับแล้วก็วันนั้นเจอกันแล้วเขาก็เล่าให้ฟังเหมือนเขาไปขอเหมือนกับไปพูดขอ ในศาลาวัดน่ะซึ่งมีศพเพื่อนเขาอยู่อะครับแล้วก็พูดไปแต่ว่า
อ๋อ ค่ะ
ในนั้นมีวิญญาณอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลยอะ ไปติดสินบนกับผีอะพี่
ค่ะ
แล้วก็
อ๋อ
โอ้โหไม่ดีเลยพี่อุ้มถามสั้นๆครับแล้วหลังจากนั้นผู้หญิงคนนี้เนี่ยมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกปะครับ
ค่ะ เขาก็มาหาลุงนะคะแต่ว่าเขาไม่ได้เป็นแล้วค่ะ
ฮะ อืม
แต่ว่าเพียงแต่ว่ามา แบบที่บ้านเนี่ยเขาจะมีงานประจำปีคือการ
ไหว้ครู
ไหว้ครูเขาก็จะมาค่ะเหมือนกับเป็นลูกศิษย์ลุงคนหนึ่งเลย
ครับ ครับ โอเคนะครับนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดนะครับพี่อุ้ม
ใช่ เรื่องเยอะมากนะที่บ้านลุงเนี่ย
ได้เดี๋ยวอย่างนี้เดี๋ยวให้น้องเอ็มติดต่อไปมาเล่าอีกนะพี่นะ
ได้ค่ะ นัด
ครับ
ทำไมแฟนตัวยงมันหายอ่ะ
ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะเพราะว่าเนี่ยอย่างพี่ต้อม เทพทัศน์ก็เป็นแฟนตัวยงนะพี่เอ๋ก็เป็นแฟนตัวยงซึ่งผมอย่างนี้แล้วกัน ด้วยความที่ไม่ค่อยรู้เรื่องเทคโนโลยีสักเท่าไหร่แต่ว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะลองยกหูโทรหาน้องจุงดูว่ามันเป็นเพราะอะไรอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันอยากรู้เหมือนกัน นะ
ได้ค่ะ
ได้ครับพี่อุ้มขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ฟังผีแบบสดๆได้ที่ช่องคืนเผาผี Ghost Night ทุกวันพฤหัสและศุกร์ตั้งแต่ 3 ทุ่มเป็นต้นไป